ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผ่านไปชั่วคู่น้ำเสียงที่อ่อนโยนนุ่มนวลและงดงามดังมาขัดจังหวะทั้งสองนี่ใกล้กันพอแล้วใบหน้าของเซียนเซียนแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มในยามที่นางซบอยู่บนอกของเฉินเซี่ยง นางกลับลืมไปเลยว่าอาจารย์ของนางอยู่ที่นี่ด้วย เฉินเซี่ยงหัวเราะซุกซนพลางหยิกแก้มนวลของเซียนเซียนเมื่อได้พบกับสาวงามที่เดินออกมาจากหลังม่านเขากล่าวคารวะผู้อาวุโสหลิวเมิ่งอ๋องดูงามเป็นอย่างยิ่งนางสวมใส่ชุดกี่เพ้าที่งดงาม ทั้งยังเปล่งรัศมีของจักรพรรดินีทั้งกิริยาอันอ่อนช้อยสง่างามสูงส่งและทรงเกียรติกระทั่งทำให้ทุกผู้รู้สึกละลายจนไม่กล้ามองหน้านางตรงๆหลิวเมิ่งเอ๋อแย้มยิ้มเล็กน้อยแค่รอยยิ้มเพียงเล็กน้อยของนางกลับมีเสน่ห์อย่างน่าเหลือเชื่อเด็กน้อยนี่เจ้ากล้าโอบกอดศิษย์ของข้าทั้งยังคารวะข้าไปคราวเดียวกันเชียวหรือ ข้าไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมเจ้าถึงได้สร้างปัญหามากมายด้วยอายุเพียงเท่านี้เฉินเซี่ยงได้แต่เหนียมไอแล้วปล่อยเซียนเซียนออกจากอ้อมกอดเขาหัวเราะราวกับคนโง่พลางกล่าวผู้อาวุโส ขอบคุณท่านที่ดูแลเซียนเซียนมาตลอดหลายปีไม่ทราบว่าสาวน้อยนางนี้ได้สร้างปัญหาให้ท่านหรือไม่ อย่าได้ตัดสินด้วยรูปลักษณ์ของนางเพียงอย่างเดียวเพราะความจริงแล้วนางเป็นเด็กที่ซุกซนเอาเรื่องเซียนเซียนแลบลิ้นพลางจ้องมองเฉินเซี่ยงหลิวเมิ่งเอ๋อหัวเราะอย่างสนุกสนานพลางกล่าว นั่นมันตรงข้ามกับที่เจ้าคิดนางไม่สร้างปัญหาให้ข้าแต่ถ้าเป็นเจ้าที่เป็นศิษย์ของข้าเจ้าคงจะทำให้ข้าปวดหัวหน้าดูนี่สินะเจ้าถึงยังไม่มีอาจารย์สักคนแต่เมื่อข้าช่วยเจ้าดูแลภรรยาตัวน้อยของเจ้าแล้ว เจ้าจะตอบแทนข้ายังไงล่ะหลิวเมิ่งเอ๋ยยาวแย่พลางยิ้มอย่างงดงามและอ่อนโยนเซียนเซียนแอบถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะนางรู้ดีว่าอาจารย์ของนางมักจะมีใบหน้านิ่งขรึมอยู่เสมอยิ่งเวลาที่นางสนทนากับผู้อื่น นางก็จะให้บรรยากาศที่สง่างามและทรงอำนาจอยู่เสมอ ทำให้ยิ่งเป็นเรื่องยากที่นางจะพูดคุยกับผู้อื่นด้วยบรรยากาศที่เบิกบานเช่นนี้ เฉินเซี่ยงมีอาจารย์แล้วเพียงแต่ อาจารย์ของเขาสร้างปัญหาเอาไว้มากกว่าหากเทียบกับเขา เพื่อหลบหนีจากการตามล่าอาจารย์ของเขาก็ไม่ลังเลที่จะหลบซ่อนตัวอยู่ในหลุมลึกนั่นนานกว่า 1,000 ปี ตอนนี้ข้าเป็นนักปรุงยาระดับ4แล้วและข้าก็สกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้ด้วย ผู้อาวุโสหากท่านต้องการสิ่งใดโปรดบอกข้าเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างภาคภูมิใจใบหน้าที่งดงามของหลิวเมิ่งเอ๋อเผยให้เห็นท่าทีประหลาดใจจริงหรือที่เจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้เซี่ยนเซี่ยนเองก็สงสัย แต่เมื่อนางเห็นความมั่นใจบนใบหน้าของเฉินเซี่ยงความสงสัยทั้งหมดของนางพลันหายไปและแทนที่ด้วยความเชื่อถือนางเชื่อใจบุรุษของนางเป็นอย่างมากพี่เซี่ยงท่านเจ๋งมากท่านไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆใบหน้าของเซี่ยนเซี่ยนเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจนางบีบแขนเฉินเซี่ยงเบาๆแล้วหัวเราะเล็กน้อยเฉินเซี่ยงเป็นนักปรุงยาระดับ4นี่เป็นครั้งแรกที่หลิวเมิ่งเอ๋อได้ยิน ด้วยความที่เฉินเซี่ยงเป็นคู่ครองของเซี่ยนเซี่ยนและเซียนเซี่ยนเองก็รักเฉินเซี่ยงมากอีกอย่างเซี่ยนเซี่ยนยังเป็นศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของนางเป็นเหตุผลให้นางกังวลกับอนาคตของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงเองก็ไม่ได้ทำให้นางผิดหวังแต่มันตรงกันข้ามกับนางคาดไว้นอกจากเขาจะมีพรสวรรค์มากแล้วเขายังสร้างปัญหาอีกมากมายที่ทำให้นางค่อนข้างกังวลอีกด้วยแต่กระนั้น นางก็รู้ดีว่าเฉินเซี่ยงได้รับการปกป้องเป็นอย่างดีจากผู้อาวุโสเม็ดยาแห่งนิกายยอดนักสู้พี่เซี่ยงขอบคุณที่ท่านให้ผู้อาวุโสเม็ดยามาส่งเม็ดยาสร้างรากฐานกับข้าเซี่ยนเซี่ยนกระซิบ แต่ด้วยอาจารย์ของนางก็อยู่ที่นี่เลยทำให้นางค่อนข้างอึดอัดใจเฉินเซี่ยงบีบจมูกเซี่ยนเซี่ยนแล้วหัวเราะอย่างซุกซนข้าพอมีเม็ดยาสร้างรากฐานติดตัวอยู่บ้างเอาไปสิขณะกล่าว เฉินเซี่ยงหยิบเอาเม็ดยาสร้างรากฐาน4เม็ดออกมาแล้วยื่นให้เซียนเซียนเฉินเซี่ยงบอกว่าจะให้เขาก็ให้โดยไม่ลังเลอีกอย่างนี่มันเม็ดยาสร้างรากฐานเชียวนะ ทั้งเซียนเซียนและหลิวเมิ่งเอิงต่างก็ประหลาดใจยามมองไปที่เม็ดยาสร้างรากฐานทั้ง4เม็ดในมือมันกลับทำให้เซียนเซียนรู้สึกอบอุ่นในใจนางยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวพี่เซี่ยงท่านเก็บมันไว้เถอะ ตอนนี้ข้าไม่จำเป็นต้องใช้มันอ้อใช่สิ ข้าได้ยินมาว่าท่านมีน้องสาวร่วมสาบานด้วยหากท่านไม่ต้องการมันท่านก็ควรจะส่งให้นางนะเฉินเซี่ยงเองก็อยากไปหาเหลิงยู่หลานเช่นกันแต่หุบเขาเหมันมันอยู่ไกลมากๆอีกอย่าง เขายังไม่สามารถติดต่อนางได้เลยข้าจะไปหุบเขาเหมันเร็วๆนี้หากเจ้าอยากให้เม็ดยาสร้างรากฐานกับหญิงงามผมขาวนั่นจริงๆเจ้าอาจจะฝากข้าให้นางก็ได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปยังหุบเขาเหมัน หากไม่มีผู้นำทางย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปยังสถานที่แห่งนั้นหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวเฉินเซี่ยงงบยักหน้าก่อนจะเก็บเม็ดยาทั้งหมดลงในกล่องแล้วยื่นส่งให้กับนางเช่นนั้นต้องรบกวนผู้อาวุโสแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวพลางไอพลางหลิวเมิ่งเอ๋ยยิ้มเล็กน้อยไม่เป็นไรหากข้ารู้ว่าเจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาสร้างรากฐานได้เจ้าย่อมไม่สามารถปฏิเสธข้าได้แน่จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง พี่เมิ่งเอ๋อดีต่อเซียนเซียนมากทั้งยังงดงามอีกด้วยหากจะปฏิเสธท่านย่อมเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวออกนอกหน้านอกตาเซียนเซียนตีเฉินเซี่ยงเบาเบารอยยิ้มบนใบหน้าของหลิวเมิ่งเอ๋อพลันแปรเปลี่ยนเป็นงดงามจับใจมากขึ้นเด็กน้อยเจ้านี่ปากหวานซะจริง ข้าไม่สงสัยเลยว่าทำไมสาวน้อยอย่างเซียนเซียนถึงได้ตกหลุมรักเจ้าหัวปักหัวปำพี่เมิ่งเอ๋อท่านคงไม่ได้มาที่นี่เพราะเกราะเตาทมิฬใช่ไหมเฉินเซี่ยงกล่าวถาม เฉินเซี่ยงไม่ได้เรียกนางว่าผู้อาวุโสอีกแล้วเขาเรียกนางว่าพี่เมิ่งเอ๋อแทนหลิวเมิ่งเอ๋อเองก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่มีคนเรียกนางแบบนี้และนางเอกก็ยังรู้สึกมีความสุขแปลกๆแล้วเจ้ามาที่นี่เพราะเรื่องนี้หรือไม่ใช่ว่าเจ้าสมควรติดตามกู่ตงเฉินหรอกเหรอข้าคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าโดยเฉพาะยามที่ประตูดินแดนลี้ลับเปิดออกขณะกล่าวถึงเรื่องนี้ท่าทางของหลิวเมิ่งเอ๋อแปรเปลี่ยนเป็นจริงจังเฉินเซี่ยงถอนหายใจเล็กน้อยแล้วกล่าวเกราะเต่าทมิฬ สิ่งนี้ทำให้ประมุขและคนอื่นๆต้องหัวเสียราวกับพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับภัยพิบัติร้ายแรงส่วนข้าล่วงหน้ามาก่อนพวกเขาเซียนเซียนจับแขนเฉินเซี่ยงก่อนจะกระซิบพี่เซี่ยงท่านมากับพวกข้าเป็นไง เพราะนั่นจะปลอดภัยกว่าอีกอย่างแม้ประมุขกู่และคนอื่นๆมาถึงพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้าผู้คนมากมายและไม่สามารถปกป้องท่านได้แน่อีกอย่าง ตัวท่านเป็นถึงเสี้ยนหนามในสายตาของนิกายนักสู้แท้จริงและนิกายเช่าหวู่เชียวนะหลิวเมิ่งเอ๋อเองก็พยักหน้าเห็นด้วยหากมากับเราย่อมไม่มีผู้ใดกล้าขวางทาง อีกอย่างความแข็งแกร่งของข้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากู่ตงเฉินหรือพี่เมิ่งเอ๋อเองก็ต้องการเกราะเต่าทมิฬด้วยเฉินเซี่ยงจับจ้องไปยังใบหน้าอันไร้ที่ติของนางไม่ใช่แบบนั้นถ้าพูดง่ายก็ สิ่งนั้นไม่สมควรตกไปอยู่ในมือของเหล่านิกายฝ่ายปีศาจนิกายนักสู้แท้จริงและนิกายเช่าหูได้โน้มเอียงไปทางฝ่ายปีศาจตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเป็นเหตุให้นิกายยอดนักสู้ของเจ้าปิดกั้นพวกเขา หลิวเมิ่งเอ๋อยักหน้าก่อนจะนั่งลงบนเก้าอี้อย่างช้าๆแล้วรินน้ำชาให้เฉินเซี่ยงไม่ต้องยืนตรงนั้นมาดื่มชานี่หลิวเมิ่งเอ๋อยิ้มอย่างงดงามเป็นไปได้ยังไงที่จักรพรรดินีเช่นนางจะรินน้ำชาให้ มันทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเซี่ยนเซี่ยนจับมือเฉินเซี่ยงเดินมาที่โต๊ะและนั่งลงข้างๆเขาพี่เซี่ยงชานี้ข้าเป็นคนชงเองเลยนะลองชิมดูสิ เซี่ยนเซี่ยนกล่าวพลางยิ้มอย่างงดงามแล้วยื่นส่งถ้วยชาให้กับเฉินเซี่ยงขณะเฉินเซี่ยงจิบชาเขาสัมผัสได้ถึงความสดชื่นอบอวลอยู่ภายในใจทำให้เขาอดที่จะยกย่องชาถ้วยนี้ไม่ได้เขายิ้มแล้วกล่าวคิดไม่ถึงจริงๆว่านางฟ้าน้อยแสนซนจะมีทักษะเช่นนี้ไม่สงสัยเลยจริงๆว่าพี่เมิ่งเอ๋อจะอยู่ข้างกายเจ้าทุกเมื่อเชื่อวันข้าไม่ได้ซนนะเซียนเซียนแลบลิ้นนางยิ้มอย่างซุกซนก่อนจะกล่าวข้าก็เรียนรู้ความซุกซนนี้มาจากท่านนั่นแหละ เมื่อเห็นหนุ่มสาวทั้งสองต่างหยอกล้อกันทำให้หลิวเมิ่งเอ๋อ่อนยิ้มไม่ได้แต่ยามที่นางจ้องมองเฉินเซี่ยงกลับมีรัศมีแปลกๆประกายเข้ามาในดวงตาคู่งามของนาง หลิวเมิ่งเอ๋อเดินจากไปและปล่อยให้เฉินเซี่ยงและเซี่ยนเซี่ยนมีเวลาอยู่ด้วยกันเพียงลำพังเฉินเซี่ยงและเซี่ยนเซี่ยนพูดคุยและเล่าเรื่องราวต่างๆที่พบเจอในหลายปีที่ผ่านมาให้กันและกันฟัง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ